โปรแกรมจิต คำพูดทรงพลัง ดึงดูดสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิต พูดหรือฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปราวปาฏิหาริย์ ฉันขอขอบคุณเช้าวันใหม่ที่สดใสและเบิกบานของฉัน ขอบคุณที่ฉันยังมีลมหายใจที่มีค่า ขอบคุณที่ฉันได้ตื่นมาเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนในเช้าวันนี้ เช้าวันนี้ฉันรู้สึกสดชื่น แจ่มใส ฉันเป็นคนที่มีความรักตัวเอง ฉันเป็นคนที่มีความภูมิใจในตัวเอง ฉันยอมรับและให้อภัยตัวเองในทุกๆเรื่อง ต่อไปนี้ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความสบายใจ ฉันเป็นคนที่มีความสุข หัวเราะ ยิ้มง่ายในทุกๆวัน ฉันเป็นคนที่มีแต่ความโชคดี ฉันมีความมั่นใจและความมั่นใจในตัวเองทำให้ฉันประสบความสำเร็จได้ง่าย ฉันมองไปทางไหนก็พบเจอแต่ผู้คนที่เป็นกัลยาณมิตร ฉันประสบความสำเร็จและมองเห็นแต่ความสุขในทุกๆวัน ฉันเป็นคนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ฉันเดินทางไปที่ไหนก็ปลอดภัยราบรื่น ผู้คนที่ได้พบเจอฉันต่างก็มีความสุขและรอยยิ้ม ฉันสร้างประโยชน์และคุณค่าให้กับผู้คน ผู้คนที่ได้พบฉัน คนเหล่านั้นโชคดีเสมอ ฉันเป็นคนลิขิตชีวิตของฉันเอง ฉันลงมือทำเพื่อให้ฉันบรรลุในเป้าหมายและสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันเลือกที่จะทำในสิ่งที่ฉันสามารถทำได้อย่างดีที่สุดแล้ว ฉันปรับตัวได้อย่างคล่องแคล่ว ฉันมุ่งความใส่ใจไปที่ผลลัพธ์ที่ฉันต้องการ ฉันรู้วิธีที่จะเพิ่มพลังให้กับตนเองอยู่เสมอ ฉันตั้งใจทำสิ่งใด สิ่งนั้นได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นบวกและยอดเยี่ยม พลังจิตใต้สำนึกของฉัน ช่วยปรับแผนงานของฉันให้ก้าวหน้าอยู่เสมอ ฉันกำลังสร้างอนาคตของฉันในวันนี้ ทุกทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นเรียบร้อยด้วยดี ความเชี่ยวชาญของฉันเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวัน ฉันเป็นคนคว้าทุกโอกาสเข้ามาในชีวิต ฉันพูดจากับใคร ผู้คนก็ให้ความสนใจในสิ่งที่ฉันพูด คำพูดของฉันทรงพลัง ฉันเป็นคนมีเสน่ห์และเปี่ยมไปด้วยพลัง ฉันคิดว่าฉันทำได้ ฉันย่อมทำได้ตามที่ฉันพูด ถ้าฉันตัดสินใจใด เหตุการณ์นั้นมักจะนำมาซึ่งเรื่องราวดีๆและโอกาสใหม่ๆ ฉันเลือกอยู่ในสถานการณ์ที่ดีและผู้คนที่ดี ฉันให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ฉันเชื่อมั่นในพลังของความดี ฉันเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขและส่งผลให้ฉันมีความสุขด้วยเช่นเดียวกัน ฉันปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างง่ายดาย ฉันมุ่งมั่นในเรื่องของการทำความดี ใบหน้าของฉันยิ้มแย้มแจ่มใสและเป็นมิตร ฉันทักทายผู้อื่นด้วยความจริงใจเสมอ ฉันตั้งใจฟังเวลาผู้อื่นพูดด้วยความจริงใจ ฉันเชื่อว่าคนทุกคนมีข้อดีในตัวเองเสมอ ฉันเลือกที่จะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ฉันเลือกที่จะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ฉันเลือกที่จะทำในสิ่งที่ตัวฉันเองสุขภาพดี ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันผ่อนคลาย เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันทำงานได้อย่างสัมพันธ์กันแบบยอดเยี่ยม หัวใจของฉันมีสุขภาพดีเข้มแข็ง สมองของฉันจดจำแต่เรื่องราวที่ดีและสร้างสรรค์ ร่างกายและจิตใจของฉันทำงานสัมพันธ์กันได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันพร้อมที่จะรับโอกาสดีๆเข้ามาได้ทุกๆวัน ฉันพร้อมที่จะรับผู้คนดีๆ เรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิต ฉันโชคดีเรื่องเงินเสมอ ฉันวางแผนการเงินของฉันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันสร้างทรัพย์สินของฉันให้งอกเงยทุกวัน ฉันสนุกกับการดึงดูดเงินและทำให้เงินเข้ามาในบัญชีได้อย่างง่ายๆ ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะด้านการเงิน ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนมหาศาลขึ้นทุกวัน การลงทุนของฉันล้วนได้กำไรกลับมาหาฉัน เงินทุกบาทที่ฉันลงทุนไป นำเพื่อนของเงินกลับมาเท่าทวีคูณ ฉันสร้างความมั่งคั่งรุ่งเรืองให้กับตัวเอง ทุกอย่างที่ฉันพูดออกไป ทุกอย่างที่ฉันจินตนาการ ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีและเกิดขึ้นจริงในที่สุด ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันคืนกำไรสู่สังคมสม่ำเสมอ ฉันเชื่อมพลังจิตใต้สำนึกของฉันด้วยการปลูกฝังคำพูดดีๆเชิงบวกในทุกๆวัน จิตใต้สำนึกของฉันทำงานตามที่ฉันพูดอย่างมหัศจรรย์ จินตนาการของฉันกำลังสร้างให้ทุกอย่างกลายเป็นความจริง ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกวัน ทุกทิศและทุกทาง ฉันเป็นคนมีเป้าหมายในตัวเอง ฉันบรรลุเป้าหมายทุกๆด้านในชีวิตด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน ทุกอย่างที่ฉันนึกภาพเอาไว้ในใจ ด้วยความเชื่อประสบความสำเร็จตามที่ฉันตั้งหวังเอาไว้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ